ถือเอาเฮ้ยน้ำนี่ สาคร
ตัวได้ครับ นี่น้ำ
น้ำสีเขียวแล้ว เอามาพี้เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง อ้ายเจ้าเมื่อคืนนี่ล่ะ เอาอันนั้นมาเลย ลืมว่าซะ
ไปไว้ในไสบัดนี้
ไว้ในเตียงนั่นแหละ อันนี้จ้ะ น้องเอามากินลงมาก่อน
ใส่ข้าวบูชา เอาเฮ้ย หน้าพญานาค เรือมองมอง เป็นหยังเกาะ
เมื่อยแรง เมื่อยละกาย
โอ้ย สิเข้ามาแนวใดวะ มาก็มาแน่ เที่ยวมานี่ มื้อนี้เราก็มาทำบุญแล้วก็ใส่บาตร มื้อนี้วันพระใหญ่ วันลอยกระทงเนาะมื้อนี้เนาะ เจ้าผัดสิหักเฮ็ดหยังกันน่ะ หักมันก็หมุ่นแล้วเฮ้ย ต้นไม้นะบ่ต้องหักมัน หกอีหลี บรรทัดอีพ่อ นี่นี่อีแม่ก็สิเอามาไว้นี่ จับดู
เอาไว้ใกล้กกไม้แล้วแตก ฮากมันซี
นี่อีแม่ก็สิมาไว้นี่แหละเรียงกัน บ่ใกล้ดอกเฮ้ย แบบว่าเอาติดกันเลยนะ แล้วก็ติดกันเลยเฮ็ดเป็นฐาน เอาล่ะเขายังบ่ทันมาบ่
คือหกแท้ติ
หกอันนี้รอเมื่อไหร่เราก็ไปเข้าฝัน
อืม
เราบ่ปัดบ่กวาดเฮือนซ่านให้
อืม
เอาเมียไปอยู่นำแล้วปัดเองโลดเด้อบาดนี้ อย่ามาซ้อนะ
แต่หากพันเป็นมีแต่พอเฒ่าแล้วไม่อยู่แต่ในเฮือนนั่นแหละพอเฒ่า
เฮาน่ะฝันน่ะเมื่อคืนนี่ฝันเบิดคืน
เออ
มาอยู่นำกันอยู่ในเฮือนนี้บ่ได้ไปไส
เออ มื้อนั้นน่ะก็เอื้อยก็บ่เชื่อเนาะอันบ่เชื่อซะน้อยพุ่นน่ะโอ้ยเอื้อย
อืม
พ่อเฒ่านี่เราไปใส่พ่อเฒ่านอนไอ้ในห้องน้ำนี่ว่าซั่น
อืม
โอ้มึงหยอกไปแต่สร้างได้น้อยตัวเองเลยอันนี้เอื้อยเอ้ยเพิ่นว่า
อืม
โอ้ของเราเราก็มาอยู่
ของเฮือนบ่มีไผอยู่
เพื่อนบ่มีไผอยู่แล้วก็มาอยู่แล้วว่ะ
แล้วก็มาอยู่
อืม
บัดแถมอันนี้พ่อนั่นบ่ได้ฝันมานี่โอ๊ยตั้งแต่เลาตายมานี่ได้ฝันเห็นลาว
หากพันเห็นอีก
พอเอาอีแม่ลงเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นเบิดสอง
อืม
อยู่ในเฮือนหั้น แล้วอีพ่อน่ะอยากได้โคมสองอัน
อืมแมลงก็เอามา
เฮาน่ะถามว่าอยากได้อิหยัง
อืม
พ่อมึงน่ะบ่ได้อยากได้หยังดอกเพิ่นว่า
อืม
อยากได้แต่โคมสองอัน
แมลงก็เอามาบังให้วันสินเพ็ญ
บางมื้อแลงบ่
เออบังสินเพ็ญโดน
อืม
เพิ่นจังอันนะ จังคิ้ว
ว่าอยากบังญ้อนอยากบังอันน่ะครอบอีแม่ อยู่จั่งใดวะ
แล้วบอกเลขเจ้าบ่จัก
สองอันบ่
อืม
หัวโคนั่นก็เป็นศูนย์
โคหั่น
<laughs> ว่าบอกแล้วเอาขี้เข็บอีกบ่เห็นบ่ป่าอัน
นี่ก็มาหักอีกแหละกูบอกให้
ป่าไข่เขาว่าได้ใบซ่าบ่ซื้อซะอันซาวตันซื้อขี้เข็บ
อีนั่นเจ้าหักมาหักอีกแหละ
ต้องซื้อไม้กวาดอัน ก้านพร้าวปะไว้
อืม
มิน มิน
ปัดไว้
ทาสไผเนี่ย
แล้วเป็นไง
หึ
ว่านคนหนึ่ง
มันยังน้อยมันบ่รู้สึกหยังดอก
ยังบ่ฮู้
อืม
หากมันจื้อได้ว่าอันอีแม่เฒ่านี่ใหญ่กว่าของพ่อเฒ่า
อืม
รู้แต่บ่รู้สึก
เออ
ว่า
อันของแม่ใหญ่นะใหญ่กว่า
อิหยังหั้นนะ
อืม
พ่อใหญ่มันว่ะ
รู้ว่าตายรู้ว่าเสีย แต่บ่รู้สึกหยัง
หากมันจื่อ
อืมจื้อเบิด
มันใหญ่มากก็มันก็สิจื่อ
แต่นี่มันยังจื้อว่าของแม่ใหญ่ของแม่ใหญ่ใหญ่กว่าพ่อใหญ่เนาะมันก็ยังว่า
เจ็บคอกินน้ำเย็นแล้วเจ็บคอ
ขาดแม่เฒ่าสิมาไว้ไม่ใช่บ่
บ่ได้ใส่ข้าวบูชาพ่อเฒ่าก็ดาย
ก็ข้างข้างฮะ
หากเอิ้นเอา อั่น ตลอด เวลาหยาดน้ำเวลาทำบุญก็ บ่ต้องดอก
นั่นแหละคือเปลืองไวแท้นี่เนาะ
สุดท้ายก็ได้มาอยู่นำกัน อีพ่อกับอีแม่ <sighs> สู้ สู้หยังว่าติสู้กับงานนี่แหละ ยังบ่ได้แล้ว
จะได้เศร้าซะ
โอ๊ย
เลิก
มื้อนี้ก็ต้องได้ไปซื้อของ
ก็คือ
มาเตรียม
บ่อันนี้แล้วบ่ได้มีเวลาพักเลยมื้อนี้ก็พากันเก็บของ
บ่ธาตุนี่ไปเอาอยู่ไส
จัดของ
ธาตุ
เออก่อไว้เลยแหละ มื้ออื่นเนาะ
ก็ไปเอาหม้องเด้ปากซอง
มื้ออื่นไผว่างก็ลุยโลดแหล้ว สิไปซื้อธาตุซื้อหยังมา
มันสิแห้งทันบ่อ้าย
หึ
มันสิแห้งทันบ่มื้อนี้ก็วันเสาร์
ทัน มื้อฮื้อก็วันอาทิตย์ ทัน เผื่อยามมื้อแลง ต้องเร่งให้มันทันได๋
ก่อแบบเดียวกันนี่เหรอวะ
มันอันนี้เนาะเฮ้ย ต้นไม้นี่แม่นบ่ ง่าไม้นี่ มันจั่งดำน่ะนะ
อือก็ยามฝนนั่นแหละ ดอกมันหล่นมาใบมันหล่นมาก็เปื่อย
โอ้กระถุง
อืม เอาไปปิ้ง ปลาทู
มาไป
หมาไผ
มาแล้ว
โอ้ย เมื่อยเดะ
โอ้ยอีไล่เบิ่ง
ของก็ยังบ่ทันแล้วอยู่
เพราะว่า
แต่เมือก็ได้จัดของเก็บของ
เพราะว่าเป็นเจ้าของงานเจ้าของงานก็มีคนขับรถไปเอาของให้ยังไคเดะแบบว่าซื้อของให้จั่งซี้นะบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยแบบ
ทุกอย่างวิ่งเอง
มันบ่ได้เพราะว่าคันสิให้คนอื่นเขาผัดบ่รู้เดะว่าเออเอาหยังเอาหยังหั้นนะ
เอาหยังเอาแบบใดแต่ว่าเราเองเราสิรู้ว่าแบบใดต้องการแบบใด
อืม
คืออาหารคือกัน เราคนเฮ็ดน่ะต้องไปซื้อเองเดะ สิให้คนอื่นซื้อนี่เขาบ่จักแนวซื้อเพราะเขาบ่ได้เฮ็ด
สิเขียนบิลให้เขาบ่ได้ดอกมาบ่ครบ
เขาบ่เฮ็ด เขาบ่ได้ปรุง บ่รู้ว่าสิเอาแนวใดหั้นนะ เพราะฉะนั้นก็จัดการ
เออมื้อแลงนี่บ่ได้อั่นลอยกระทงเดะนี่เนาะเพิ่นบ่ได้เว้าอืมเพิ่นบ่ได้เว้าแสดงว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วก็โอ๊ย ขอบคุณทุกกำลังใจหั้นแหละเนาะเดี๋ยวสิออกเมือก่อนไปเบิ่งกองฟ้อนก่อนเป็นแนวใดตื่นเช้ามาบ่ได้ไปเบิ่งเลยอาบน้ำแล้วก็เข้ามาวัด
คืนนี้ก็คนก็บ่ได้หลายดอก เขาเจ้ามาน้อยเดียวก็ออกบ่เดิกซ้ำก็หนีไผหนีมัน
อืม
เนาะ ก็ย่างออกไปเบิ่งก็ยังลุกอยู่ดอก
หนีไผหนีมันแนวใดเฮ้ยเอ็งตื่นมาตีสี่ตีสี่ตีห้าปั๊บคือยังนั่งอยู่ซั้นน่ะซุมนั้นน่ะ
บ่ก็มีแต่ซุมเดียวหั้นแหล้ว ยังเหลือบ่กี่คนน่ะ
อืม
อื้อ
ขอบใจทุกกำลังใจเด้อจักสิไปนอนไห้มื้อใดอีกแหละตอนนี้สติคืนมาจักมื้อใดแหละสิสติหลุดอิหยังน่ะเฮ้ยเครือมันบ่ผักบ๊งเฮ้ย
โอ้
อืมจักสิไปนอนลี้ไห้ตอนใดอีกแหละพี่น้องอืมตอนนี้สติคืนมาบัดสติหลุดพู้นแหละ
หิวข้าว
บ่สิออกเมือ
กินแล้วนอน
ขายอิสังพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้ออิหยังข้าวโพดบ่อยากกินข้าวโพดเดะเฮ้ยส่ำนี้ล่ะพี่น้อง